ถ้าเจอคน8ประเภทนี้จำไว้ให้ขึ้นใจ อย่าคบ อย่าช่วย ถ้าเจอหนีให้ห่าง
1. คนที่ชอบนินทาคนอื่น จริงๆ แล้วการนินทาเป็นเรื่องปกติในสังคมบ้านเรา ที่จะมีพวกชอบว่าให้คนนั้นทีคนนี้ที แต่สำหรับคนที่สนิทกัน ไม่ว่าจะอะไรก็ตาม เพื่อนที่รักกันอยู่กลุ่มด้วยกัน ถ้าเอาเราไปนินทาสนุกปากทำให้เราเสียหาย แบบนี้ไม่โอเคมากๆค่ะ ถ้าเจอให้รีบถอยห่าง ตัดออกจากชีวิตให้เร็วที่สุดค่ะ เพราะต่อให้เราทำดีกับเขาแค่ไหน เขาก็ไม่เคยสำนึก สุดท้าย คนเหล่าเนี้ยมักจะแว้งกัดเราเสมอ 2. คนที่ชอบโกหกหลอกลวง ไม่รักษาสัญญา คนเราถ้ารักกันจริงๆจะไม่ปิดบังอะไรกันเลย ยิ่งสนิทยิ่งต้องไว้ใจ ไม่ใช่มาโกหกกัน สำหรับเพื่อนบางคนไม่มีแม้แต่ความจริงใจจะให้เราเลย ไม่มีแม้แต่สัจจะ ไม่รักษาคำพูด เคยสัญญาอะไรไว้ ก็ทำไม่ได้สักอย่าง คนแบบนี้ควรเลิกคบค่ะ อย่าได้มาพบเจอกันอีกเลยนะ ตัดได้ตัดไปเลยค่ะ 3. เข้าหาเราเมื่อมีปัญหา คนแบบเนี้ยมีมากในสังคมบ้านเรา เข้าหาเราเพื่อหวังผลประโยชน์จากเราเท่านั้น ยิ่งเวลาเขามีปัญหาหรือเรามีผลประโยชน์ให้กับเขามากๆ เขาจะแสร้งทำเป็นดีกับเรา ทำดีกับเรา มีของฝากมาให้ตลอดเวลา แต่พอเราหมดผลประโยชน์กับเขา เขาก็จะกลายเป็นคนอีกคนนึงไปเลย เราก็จะกลายเป็นแค่หมาหัวเน่าตัวนึงที่เขาไม่เคยสนใจเท่านั้นเอง 4. คนหน้าไหว้หลังหลอก คนแบบเนี้ยต่อหน้าจะแกล้งทำเป็นคนดี คอยห่วงใย ให้กำลังใจเราตลอด แต่ลับหลังมักจะเอาเราไปพูดเสียหายหาย เอาเรื่องความลับของเราไปพูดต่อให้คนอื่นฟัง ทำให้เราเจ็บช้ำ คนแบบเนี้ยไม่ควรอยู่ในชีวิตของเราเลยนะคะ เพราะเขาไม่เคยจริงใจกับใคร คบไปก็จะทำให้ชีวิตเราแย่ลงไปเรื่อยๆ เพราะใจซื้อใจมันใช้ไม่ได้กับคนแบบนี้ค่ะ 5. คนเห็นแก่ตัว คนที่มีนิสัยเห็นแก่ตัวแบบนี้ เวลาเห็นคนอื่นเดือดร้อน เจอเรื่องไม่ดี แทนที่เขาจะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ แต่เขากลับนิ่งเฉย ทำเหมือนจะช่วย แต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้อยากช่วย พอถึงเวลาตัวเองเดือดร้อนเท่านั้นแหละ วิ่งเข้ามาให้เราช่วยเหลือทันที คิดถึงแต่เรื่องตัวเองเป็นหลัก ไม่ได้สนใจว่าเราจะช่วยได้ไหม แต่เขาจะดึงดันให้เราช่วยเขาให้ได้ คนแบบนี้อย่าคบให้เสียเวลาชีวิตเลยนะคะ 6. เป็นผู้รับมากกว่าผู้ให้ คนแบบนี้ในสังคมบ้านเรามีเยอะมาก เขาคิดจะเอาอย่างเดียว ไม่แบ่งปันให้คนอื่นเลย ชอบนึกถึงแต่ตัวเองเป็นหลัก จะเอาแต่ตัวเองเป็นใหญ่ จะเอาที่ฉันสะดวกสบาย ไม่คิดถึงคนอื่นเลย คนแบบนี้เลิกคบไปเลยค่ะหนีให้ห่างอย่าช่วยเด็ดขาด 7. คนที่คิดว่าตัวเองอยู่เหนือทุกสิ่ง คนที่คิดว่าตัวเองเป็นคนเก่ง คนดี ชอบคุยโอ้อวดว่าตัวเองเก่งแบบนั้นอัจฉริยะแบบนี้ ร่ำรวยกว่าคนอื่น ชอบจัดแจงให้คนอื่นอยู่ใต้อำนาจของตัวเอง แล้วสั่งให้คนอื่นทำนั่นทำนี่ตามที่ตัวเองต้องการ เป็นเจ้าชีวิตของคนอื่น บอกเลยนะคะ ว่าเขาไม่ใช่พ่อแม่ของเรา อย่าไปแคร์เขาให้มาก ตัดได้ตัด อย่ามัวแต่เกรงใจเขา 8. คนที่อยู่ดีๆก็หายเงียบไปเฉยๆ คนแบบเนี้ยแรกๆเหมือนจะดีนะคะ เข้ามาคุยกับเราตีสนิทกับเราเพื่อหวังผลประโยชน์กับเรา พอเราหมดผลประโยชน์เท่านั้นแหละ เขาก็คิดจะตีห่างเราทันที หายจากเราทันที ไม่ติดต่อกลับมาไม่ถามสารทุกข์สุขดิบอะไรเลย ความจริงใจอย่าหวังว่าจะได้จากคนแบบนี้เลยค่ะ ปล่อยเขาไป อย่าช่วยอย่าคบเขาเลยนะคะ